จูน เพ็ญชุลี พูดแล้วหลังออกรายการโหนกระแสเผยสัมพันธ์กับครอบครัวสามี หนุ่มกะลา หลังตัวเธอถูกคนทั้งบ้านแซะ หลังจากออกรายการโหนกระแสเผยถึงเรื่องรักที่ต้องจบกับหนุ่มกะลา นพสินแสงสุวรรณ เหตุจับได้นอกใจ ต่อมาจูน เพ็ญชุลีหนูแก้ว ก็ได้เผยอีกครั้งกับสื่อมวลชนหลังจบรายการ โดยยอมรับว่ากับสามีก็ต้องให้เวลา ตอนนี้แยกกันอยู่สบายใจและรับได้หากจบด้วยการหย่า ในเวลาต่อมาทางด้าน พี่ชายหนุ่มกะลาโผล่คอมเมนต์แซะกลางเฟซบุ๊กจูน เพ็ญชุลี หลังน้องชายเตรียมหย่าว่าจากคนดี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เห็นแล้วทนไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าอยากเห็นหน้าพี่ชายจัง บางทีมือที่สามก็มาในรูปแบบพ่อ แม่พี่น้อง นี่แหละ ล่าสุดจะไปเยี่ยมซะหน่อย หาไม่เจอแล้วค่ะ ในขณะที่น้องสาวหนุ่มกะลา โพสต์เฟซบุ๊กแซะ จูน เพ็ญชุลี ว่า รักและ support จิตใจหนุ่มซังเหมือนเดิม มันเรื่องในครอบครัวเขามันละเอียดอ่อน ไม่ควรออกมาป่าวประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำ มันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแต่แค่เป็นคนสาธารณะไง อินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคลแต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราละกันเนอะ คิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุด ไม่เคยโพสต์ให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะ แต่นี่มันที่ผมแม่คนดี และยังมีแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญาติเราไม่มีใครทีมโน้นเลยงงปากเพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะ ล่าสุดทางด้าน จูน เพ็ญชุลี เผยสัมพันธ์ครอบครัวหนุ่มกะลาหลังออกมาแซะทั้งบ้านโดยทางด้าน จูน เพ็ญชุลี ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ส่วนความสัมพันธ์กับครอบครัวหนุ่มมันหลายปีเนอะ มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแหละ มันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่เราไม่แน่ใจว่าที่เขาโพสต์ออกไป เขาได้ยินอะไรมาเขาเข้าใจผิดอะไรเราไหมหรือด้วยอารมณ์ไม่ได้กลั่นกรอง ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้คุยกับคุณแม่หนุ่มเลย กับน้องสาวก็ไม่ได้คุย ตั้งแต่มีเรื่องกลับมาก็ไม่ได้คุยกัน